พี่มีเมียหรือเปล่าคะ
อ๋อเมียพี่ตายไปแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ครบ100 วันแล้วครับ
ทำบุญ100 วันแล้วก็แล้วไปเนาะ
ใช่ใช่ พูดแล้วมันเศร้าอะเพิ่งเลิกกันไป
ไม่ต้องลองนะคะ ถึงหนูจะไม่สวยไม่คมแต่ว่าหนูอมไม่คายนะคะ
ไม่เคยเจอแบบนี้อะต้องลองซะแล้ว
ผมไม่ขายไอ้นัทชอบ
แต่ใครไม่หล่ะแล้วพ่อจะตีให้ เราต้องเอาไปลง TikTok นี่คือพังเลยนะ
จะมีผัวแล้วโว้ยพี่ต้องถ่ายรูปให้หนูดูเช็คของก่อนนะคะ
อ๋อ ของแท้แน่นอนครับรับประกันจากเจ้าตัว
เย้
ถ้าแบบถ้าเผื่อพี่เล็กแล้วถ้าหนูไอแล้วมันหลุดหนูขำตายเลยนะคะพี่
คนล่าสุดลิ้นไก่พังอะคิดดูแล้วกัน
มันแทงเข้าไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ฮะน้องบอกแค่ครึ่งเดียวเอง
มึงบอกกู48ไม่ใช่เหรอ ไม่เน้นเจ็บเน้นจักรจี้
48นะตอนหดลดงานละ62กูบอกไว้ก่อน
ภาพประกอบต้องมาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไป add ไลน์ก่อนดีกว่า
เอ้ยเอาว่ะ เจ็ดเค
พี่พูดเสียงเบาจังกลัวเมียได้ยินหรือเปล่าคะ
แม่เก็บเสียงไว้คาง สัตว์เอ้ยไปได้ทุกที่เลยกู